ดิ้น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 พี่น้องดิ้นแล้ว นั่น ครับสวัสดีครับน้องมื้อนี้ก็มายามบังลันครับพี่น้อง มายามบังลันนี่ใส่อยู่สี่หลังเนาะครับใส่บาลายครับนี่ หาบังหอยใดก็ใส่ไว้ครับสี่หลังสิถึกจักโตในบ่ครับก็พาพี่น้องไปเรื่อง ไปเบิ่งไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง บังลันใส่เอียนครับพี่น้องมาลองมาลุ้นเบิ่งสิคือบ่น้อนี่เนาะสิคือบ่น้อ ก็ว่าจะปลาเกาะปลาพื้นนี่เอง แม่นบ่ โอ้สงสัยบ่แม่นตรงนี้บ่ได้ใส่แล้วมันตื้นครับ ลืมครับลืมข้าวครับ เอาไปใส่ทางพุ่นเถอะครับ ใส่หม่องนี้ตัวนี้ครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกแหกสิมานบ่ เงียบเลยเนาะ เหี้ย ไหนเนาะบ่มีเอียน ใส่ไว้ขึ้นนี่ ใส่มาสองคืนเลยครับ หลังแรกกับบ่มานแล้วครับผมว่าคิดว่าหมองนี้แล้วสิมานครับคิดว่าหมองนี้สิมีเอียนหลายอยู่ พยายามไปแล้วบ่มีเห็นมีเลยครับไปหมองใดน้อนี่หมองนี้บ่ หลังที่สอง สองคือบ่ มันดินไปยังพอหน่อย โอ้ ดิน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 ดิ้นพี่น้องดิ้นแล้ว นั่น หลังนี่ถืออยู่ครับดิ้นกุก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 อยู่ ขึ้นมาตั้งโคกนี่แหละมาเบิ้งพี่น้องตัวใหญ่ส่ำใด ตัวใหญ่บ่นี่ อ่ะ กุกกุกอยู่ พอได้ไปผัดเผ็ดบ่นี่ ครับ เอฟ ซี ก็เพิ่นก็ยัง คอมเมนต์มาว่าให้ผัดเผ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ครับเลยมาใส่ แต่ว่าสิได้จักโตเท่านั้นแหละ นี่ โอ้สองโตแล้วพี่น้อง สองโตตัวบ่โตบ่ใหญ่ครับ อืม โอ้มีตัวเอียนน้อยน้อยครับ ผมมาได้หาบังลันมาใส่ครับอันนี้ผัดเผ็ดก็พอดีแหละครับหน่อยๆโอ้ โอ้สามตัวพี่น้อง สามตัวนี่นี่ ครับ สามตัวเด้อนี่ครับ อ่าหลังนั่นอยู่ใกล้กันคือบ่เข้าครับ หลังนี่สามตัวครับ เอียนบ่ไข่ใหญ่หรอกครับ เอียนน้อย โอ้บังลันมีดอกหลายอยู่ครับพี่น้องบ่ได้เอามาใส่หลายๆใส่หลายๆหลังก็สิได้อยู่ครับสิไปหาบักหอยมาใส่ นี่ มีอีกบ่ อ้าวมันมีสี่ตัวอีก เห็นบ่ล่ะ ก็ยังกุ๊กกุ๊ก นั่น เห็นบ่ล่ะ สามตัวทำนี่แหละครับใส่ไว้ขึ้นครับ ใส่ไว้ขึ้น โอ้ครับ บังลัน บังเดียวได้สามตัวครับแต่ตัวใบใหญ่โอ้คันตัวใหญ่นี่คือสิคักไปแล้วครับพี่น้อง ตัวมันน้อยๆครับ สองลังไว้แล้วยังอีกสองครับ สามตัวมาด้วยครับเนี่ยสามตัวตัวน้อยครับ มาเบิ่งลังนี่อีกครับลังนี่ก็อยู่ในในหุสะน้อยๆครับ มาไหนบ่ลังนี่ เงียบแท้ โอ้ลังนี้บ่เข้าอีหลีพี่น้อง อ้าว เอี้ย คือบ่เข้า บ่เข้าครับ ย้ายหม่องใหม่ฮะครับย้ายหม่องใหม่ ถึกลังเดียวสามโตสองลังนี่ก็ฟ้าวครับ ก็ไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับใส่สีหลังครับ มือหลังสิหามาใส่ จะเอามาใส่อีกเพิ่มครับจาก ถ้าใส่ได้จากเก้าหลังสิบหลังนี่ก็สิได้แน่อยู่ครับ ถ้าหลังหนึ่งบ่ถึกก็สิถึกหลังหนึ่งอีกครับ นี่นี่ก็มาเบิ่งทางใต้ครับ ทางใต้สิมานบ่หลังหนึ่งครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายคือว่า โอ้ยมีแต่เอียนน้อยก็น้อยพอเนาะเอียนใหญ่ก็สิลงไปหนองหมดแล้วครับ ยังแต่เอียนน้อย หูไปเข้าไหนทั้งสามตัว เอียนหลังเดียว เอาไปใส่เบ็ดปลาโดเนาะหน่อยๆนะครับ อุ้ยนะว้า ไม่แต่แทงตาแล้ว ไป คือบ่ มีบ่ น้ำคืออย่างนักแท้ หมดถึกเลย จะได้บ่มีเอียนน่ะ ตาถือคักตรงนี้ โอ้ถึกอีกพี่น้อง ถึกหลังเดียวเท่านั้นแล้ว ใส่เบิ่งข้างๆสิบ่พี่น้อง อืม แย่ลงเบิ่งข้างๆสิครับ อืมครับ ลองเบิ่งแบบนี้ทีนึง ยามบังลันสี่หลังครับถึกหลังเดียวสามตัวเท่านั้น สามหลังบ่มีหยังถึกเลยครับพี่น้อง ก็บ่ไข่มานเนาะครับได้เอียนน้อยสามตัว ครับให้ติดตามเบิ่งคลิปใหม่อีกครับ มื้อหลังสิหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ